สำหรับการเผยแพร่ห้องเรียน Google Classroom ให้กับผู้เรียนนะคะ สามารถทำได้อยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง นำรหัสชั้นเรียนนะคะ ไปแจ้งให้กับนักเรียนของเรา ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นนักเรียนก็จะเข้ามานะคะ สู่ห้องเรียนของเราสมัครเข้าสู่ห้องเรียนของเราด้วยรหัสนะคะ กับอีกหนึ่งวิธีคือการที่อาจารย์นะคะ เชิญผู้เรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนด้วยตนเองค่ะ มาดูอันดับแรกกันก่อนนะคะ คือการให้รหัสชั้นเรียนกับผู้เรียน เพื่อให้เขานะคะเข้าสู่ห้องเรียนของเราได้ รหัสนะคะจะอยู่ด้านบนแบนเนอร์ตัวนี้นะคะ อาจารย์คลิกที่สัญลักษณ์เหมือนการขยายตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้คลิกนะคะ เพื่อที่จะ Copy นะคะ รหัสนี้ แล้วนะคะนำส่งให้กับผู้เรียนในช่องทางอื่นๆ ที่มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ จะถ่ายภาพก็ได้ จะ Copy ไปก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งต่อกัน กับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นเรื่องของการเชิญผู้เรียนค่ะ สู่ห้องเรียนนะคะ ด้วยตัวของอาจารย์เอง ช่องทางนี้นะคะ จะอยู่ที่แท็บของผู้คนค่ะ อาจารย์เข้ามาที่แท็บผู้คนนะคะ คลิกค่ะ จากนั้นนะคะจะมีเมนูอยู่สองรายการด้วยกันนะคะ เมนูครู สำหรับการเชิญนะคะ อาจารย์ท่านอื่นๆนะคะ มาเป็นอาจารย์สอนร่วมกันในชั้นเรียน แล้วก็อีกหนึ่งรายการนักเรียนค่ะ ตรงนี้เลยค่ะอาจารย์มองดูนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปคน แล้วก็มีรูปบวกนะคะ คลิกค่ะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ต้องทราบอีเมลของผู้เรียนนะคะ แล้วอาจารย์ก็สามารถเชิญผู้เรียนผ่านอีเมลได้เลยนะคะหญิงจะลองนะคะ ทดสอบให้อาจารย์ดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้ผู้เรียนแล้วนะคะ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ หลายๆคนแล้วก็ค่อยคลิกเชิญเพียงครั้งเดียวได้นะคะ ได้ชื่อเรียบร้อยคลิกเชิญเลยค่ะ นี่ก็เป็นสองวิธีนะคะ ในการที่จะให้ผู้เรียนเข้าสู่ห้องเรียน Google Classroom ของอาจารย์ค่ะ